โอ้ วันนี้มีคนมาล้างรถให้แต่เช้าเลย
ล้างรถของ วี พี
กลับวันไหนพี่
ฮะ
กลับวันไหนครับ
กลับวันอาทิตย์ครับ
วันอาทิตย์
ครับ ที่โดนย่างอะไรมา
ไอ จุดธูปปักไว้ตรงนี้ จุดธูปปักไหว้อะ
อ๋อ มันละลาย
แล้วก็มันไหม้มามันก็หล่นมานี่ไหม
ไม่ โอ้โอ้ยเข้าเนื้อเลย
ครับ
เรียบร้อยเลย
เสียเลย เสียของ
ไปเจอวัดไหนอะ
อืมไหว้ ไหว้เมื่อตอนไหนหรอก ปีใหม่วะ
อ๋อ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ เอ้า เสียสุนโทรมาทำไม เอาจานชู กินข้าว ซื้อข้าวเหนียวกินเลยเด้อ ตอนเช้า เดี๋ยวผมจะไปส่งรถครับ จานชูจะไปย้ายแบบ ไม่ได้ล้างหรอก ไปสภาพนี้แหละ <coughs> ไปสภาพนี้เลยครับ โอ้นี่น้องยังไม่รัดโซ่เลย แรงครับคันนี้สุดจัดเลย นี่เขาเรียกว่ารถใช้งานครับ รถใช้งานก็แบบนี้แหละ ไม่ใช่รถล้างจอดนะครับ ไม่ใช่รถล้างจอดขาย รถผมใช้งานได้ทุกคัน ซื้อมาไม่มีแบบซื้อมา จอดขายนะครับ ต้องทำงานได้ด้วยครับ วันนี้ก็ไปส่งอยู่สำโรงทาบนะครับ โอ้โห เมืองสุรินทร์บ้านบ้านพี่คิง เออถึงอยู่ดอก ถึงอยู่บ่ล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ได้เกาะเลย เอา ดึงไปเลย ถึงไหม เออถึงอยู่ได้หรอได้อยู่ เดี๋ยว ไม่กวาดอยู่ไหนอะ นม กวาดดินหน่อยเด้อน้องเด้อ
ฮะ
นี่เอาดินไม่กวาดมากวาดดินออกหน่อยนี่ ได้ไหมนั่นน่ะ ตึงไหม เออได้อยู่ได้อยู่ ได้ไหม ตึงไหม เจ๋วเลย พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว เห็นแล้วไปไหนหรอ เอา
ในกวาดตรงไหน
นี่ไงดินอยู่ข้างหลังท้ายนะ นี่ครูเอจะไปด้วยครับ หืมน้ำยาอะไรนี่ ดูม่อนครีม อู้ นิ่งน้องมันเอาทาอะไรวะเนี่ย อ๋อเช็ดเงานี่นี่ โอ้ดูเขาเช็ดยาง เช็ดยางซะดำปีเลย ไม่ธรรมดา นี่จานชูไปย้ายเบบครับ กับเราน้อยสองคน นนท์ยังไม่ตื่นบ่
ไอ้ ที่พระเจิมให้อะมันเป็นรอย
ฮะ
ที่พระเจิมให้มันเป็นรอย
ไหน ไม่แกเอาปากกาเขียนเลยดิ
รอ
ครับ ปากกา
เออแล้วไม่ออกเลยนะ
ไม่ออก เอาปากกาอะไรนะเขียนอ่ะ
เหมือนคล้ายๆเอออะไรนะ
ครับ
การลบความคำผิดอ่ะ เสียเลย
ขนาดพี่เดชเอาไปพี่เดชเอาไอ้นั้นขัดให้มันออกเลย
เอาเครื่องขัดนะ
อ่า ขัดน้ำยาน่ะ ไม่เป็นไรนี่แหละขลัง <laughs> นี่แหละขลังแล้ว <coughs> ครับ เสร็จยัง สามใบปัด พี่ชูจะเอารถไปยกไม้ ดูว่าเด็กน้อย ลูกมันนั่งเปื้อนเบาะหมดเลยเนาะ
ใช่
ฮะ
แล้วพี่หนุ่ม
ฮะ
แล้วพี่หนุ่ม
ทำไมต้องลองด้วยอ่ะ
เราจะนั่งสเก็ตยังไงอ่ะพ่อ
<laughs> ทำไมต้องน้ำตาไหลด้วย หืมหืมหืม
เราจะนั่งสเก็ตยังไงอ่ะพ่อ
เอาก็นั่งกับพ่อไง พี่ชูเอาสามใบปัดไปยกไม้ เข้าใจบ่
อยู่กับลุงดีกว่ามั้ง
หืม หืม หืม
ผมขับเป็นด้วยเหรอ
เบน
อยู่กับลุงก็ได้มั้ง
เอออยู่กับลุงไหม
ไม่ไม่เอา
อยู่กับลุงอ่ะ
ไม่เอา
เดี๋ยวคิดถึงลุงนะ
ลุงลุงให้ดูโทรศัพท์ อยู่ไหม ลุงว่าลุงให้ดูโทรศัพท์วันนี้ อยู่ปะ
ทำไมอ่ะโบ้
เอาก็อยากดูไม่ใช่เหรอ ฮะ
คิดถึงลุงนะ
<coughs> อยากดูโทรศัพท์ไม่ใช่เหรอ
อย่าบอกพ่อตีนมาส่ง ที่บ้านหน่อยมาหาลุง
ไม่อยากดูอ่ะไม่
ไม่อยากอยู่
ไม่
ไม่อยากอยู่กับลุงนะ เออ เออ รถลุงล้างแล้วบ่ โอ้รถลุงสะอาด
ล้างแล้ว
รถลุงสะอาดอยู่ นี่ ฮอนด้าอะไรเนี่ย ฮอนด้าอะไร ฮอนด้าซิตี้ แดง ฮะ ไหน นี่นะ อ๋อจะเปลี่ยนเอาใหม่ เอาเทิร์นเอาเปล่า คันนี้ขาย <coughs> ลุงแกว่าจะขายแล้วเนี่ยคันเนี้ย เพราะว่ารถแปดปีแล้ว แปดปีแล้วก็โละครับ
พ่อ รถเก่า
โอ้ยแปดปียังสวยอยู่เลยอ่ะ ยังวิ่งอยู่เลยดู
ให้ขาย
เนี่ย
ให้รถใหม่ ให้รถใหม่ขายดิ
ยังวิ่งวิ่งอยู่เลย ลุงขายเท่าไหร่ ฮะ สองต้นต้น เอา รถยังสวยอยู่เลยเนี่ย มือเดียวเดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอก บอกร้านมาดู <coughs> นี่ครับ สองกว่าๆครับ ใครสนใจครับโทรมาได้ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด สาม หก เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ด ครับ รถมือเดียวแล้วเนี่ยแกไม่ค่อยได้ใช้แล้วคันนี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ